กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามความคืบหน้าของน้องๆที่อยู่ที่อยู่ที่สิงคโปร์นะคะเรามีสายน้องกัสมาบับพานนะคะทางไกลจากสิงคโปร์พร้อมแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องกัสมาคะ สวัสดีค่ะน้องกัสมาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพวกเราทั้งสี่สิบคนใช่ไหมคะที่ยังอยู่ที่สิงคโปร์โดยส่วนมากนี่ฝึกงานกันเสร็จหมดหรือยังคะ
ค่ะ
ค่ะน้องๆทั้งสี่สิบคนนี่ฝึกงานกันเสร็จหมดหรือยังคะเหลืออีกกี่คนที่ยังฝึกงานไม่เสร็จคะ
เออ อืมฝึกงานยังไม่เสร็จประมาณ มีแค่สามคนที่ฝึกงานเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อที่เหลือก็คือยังฝึกงานไม่เสร็จนะคะแต่ว่าตอนนี้คนที่ฝึกงานยังไม่เสร็จก็คือไปทำงานตามปกติได้อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะได้อยู่ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของพวกเราที่ฝึกงานเสร็จแล้วนี่แต่ละวันทำอะไรกันบ้างคะช่วงนี้
เออก็ ออกไป ก็อยู่หอค่ะ
ค่ะ
ออกไปซื้อกับข้าว
ได้ไป
บ้าง
อืมค่ะ เห็นบอกว่าทางสถานทูตได้มีการส่งผู้แทนมาเยี่ยมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะทางสถานทูตก็เออโทรมาแล้วก็เออ ถามข่าวข่าวแล้วก็ให้ไป ทานข้าวที่สถานทูต
อืมค่ะ
แล้วก็เมื่อวานสถานทูตก็มาค่ะมาเยี่ยมนักศึกษาที่หอพักค่ะ
ค่ะแล้วทางสถาน
แล้วก็มาสอบถามข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทางสถานทูตได้แนะนำยังไงไหมคะว่าถ้าเกิดสมมุติวันศุกร์นี้ผลออกมานะคะพวกเราจะสามารถนั่งเครื่องกลับประเทศไทยได้ในวันเสาร์เลยไหมหรือว่าอย่างไรทางสถานทูตได้บอกไหมคะว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลังจากนี้
อืมตอนนี้เราต้องรอทางสิงคโปร์พิจารณาคดีค่ะซึ่งสถานทูตให้นักศึกษาแต่ละคนเขียนคำร้องส่งไว้ที่สถานทูตไว้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิด
แล้วก็เขียนแบบทั้งไฟล์บินรวมทั้งแบบว่าข้อมูลว่า work permit หมดวันไหนอะไรให้สถานทูตค่ะ
ค่ะ แล้วทางสถานทูตบอกไหมคะว่าถ้าเกิดทางสิงคโปร์เขาพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร
เอ่อทางสถานทูตจะพยายามช่วยเหลือนักศึกษาจะมีบางส่วนที่ยังต้องการ ฝึกจนครบกำหนดเพื่อ อยากจะได้ใบ อืม certificate ของโรงแรมอยู่ค่ะ ซึ่งทางสถานทูตจะแบบว่าตอนนี้ทางสถานทูตจะพยายามแบ่งตามเคสว่านักศึกษาแต่ละคนคือ
ค่ะ
ต้องการอะไรบ้างเพราะมีบางคนที่มาเพื่อฝึกเพื่อที่จะจบการศึกษานะคะซึ่งจะมีผลถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใบ certificate ซึ่งทางสถานทูตจะพยายามคุยให้ตอนนี้กำลังแบ่งนักศึกษาเป็นเคสว่าแต่ละคนต้องการอะไรบ้างเพื่อที่สถานทูตจะได้ไปคุยกับทางสิงคโปร์ค่ะ
อืม ค่ะและในส่วนของสามคนที่ฝึกงานเสร็จแล้วนี่ถ้าหากว่าทางสิงคโปร์เขาสรุปผลออกมาเราเดินทางกลับได้เลยหรือไม่คะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะแล้วพวกเรามี มีเงินค่าตั๋วเครื่องบินกันอยู่ใช่ไหมคะ
อืม นี่ค่ะก็ สามารถใช้เงินเดือนได้แต่เออเหมือนทางเอเจนต์จะรับผิดชอบ ให้สำหรับคนที่ฝึกจบแล้วค่ะ
ทางทางไหนจะรับผิดชอบให้นะคะทางเอเย่น
ตอนนี้ ตอนนี้เออสถานทูตบอกว่าเออทางเอเจนต์ที่สิงคโปร์จะ จัดการให้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ยังไงทางสถานทูตจะนำการช่วยเหลืออีกทีค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะอย่างน้อยก็ทำให้เกิดความอุ่นใจกับน้องๆนักศึกษานะคะที่สิงคโปร์ดีแล้วค่ะน้องๆอยากจะฝากบอกทางคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสี่สิบคนว่ายังไงบ้างไหมคะในฐานะเราเป็นตัวแทน
ค่ะ
ของทุกๆคนแล้วกันค่ะคาสมาเชิญค่ะ
อืมก็ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากค่ะเพราะว่าเรา ก็ยังไปไหนมาไหนได้ตามปกติแค่อยู่ในประเทศสิงคโปร์เดี๋ยวแค่รอวันที่เราจะกลับไปประเทศไทยค่ะ
ค่ะนะขอให้คุณแม่คลายความกังวลใจนะคะแต่ว่าทางสถานทูตไทยก็ยินดีช่วยเต็มที่พร้อมๆกันกับอีกหลายฝ่ายนะคะขอบคุณน้องกัสมามากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะสถานทูตก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไทย พี บี เอส ของเราก็จะติดตามความคืบหน้ามารายงานให้กับทางผู้ปกครองตลอดจนท่านผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะน้องกัสมาสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากเรื่องของน้องนักศึกษาที่ไปทำงานที่สิงคโปร์นะคะก็กลับมาที่ประเทศไทยของเราบ้างนะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะกรณีที่เราไปติดตามหาตัวเด็กที่พลัดหลงไปนะคะน้องเจตเด็กชายเดชาวัฒน์ยาต่ออายุสิบสองปีที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะภารกิจการติดตามหาน้องเขานะคะมีการใช้ทีมนะคะเป็นทีมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดแล้วก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะลงพื้นที่นะคะกับทางมูลนิธิกระจกเงาไปหาน้องนะคะในพื้นที่บริเวณลำธารใกล้หมู่บ้านหรือว่าลำธารน้ำรัดอย่างที่ว่านะคะซึ่งเป็นจุดเคยเจอรองเท้าของน้องเขานะคะโดยคาดหวังว่าน่าจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะติดตามรายงานจากคุณธนิตาเทียนเงินค่ะ
ภารกิจติดตามหาคนหายวันที่ สอง เรายังอยู่ที่บ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โดยวันนี้นะคะกู้ภัยนะคะลงพื้นที่จุดที่เจอรองเท้าน้องนะคะโดยจะมีการลื้อเศษไม้ออกมาค่ะ เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะคะมีเศษไม้ทับถมอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะว่าวันนี้จะมีเบาะแสเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง การค้นหาน้องเจตวันที่สองทีมกู้ภัยพิษณุโลกฮุกสามหนึ่งและมูลนิธิกระจกเงาได้ตัดสินใจกลับมาที่ลำธารใกล้หมู่บ้านของน้องเจตที่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์อีกครั้งซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดที่พบรองเท้าของน้องทำให้หลายคนมั่นใจว่าอาจพบน้องอยู่บริเวณแถวนี้ หลังจากที่ช่วยกันรื้อเศษไม้ที่ทับถมอยู่บริเวณนี้นานกว่าชั่วโมง สิ่งที่ทีมงานพบมีเพียงเสื้อยืดที่ผูกติดไม้ แต่เมื่อตรวจสอบกลับไม่ใช่เสื้อของน้องเจตทำให้ต้องล้มเลิกภารกิจการค้นหาบริเวณจุดนี้ จากนั้นทีมงานตัดสินใจเดินทางไปยังบริเวณฝายกั้นน้ำบ้านนาไพรในอำเภอฟากท่าซึ่งเป็นส่วนปลายน้ำของลำธารห่างจากจุดที่ค้นหาวันแรกกว่า สี่สิบ กิโลเมตร เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงในการสำรวจทางน้ำระยะทางราว ห้าร้อย เมตร และครั้งนี้ทุกคนก็ต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้ง มูลนิธิกระจกเงาในฐานะหน่วยงานหลักที่เป็นผู้ขับเคลื่อนในการติดตามหาเด็กหายนั้นยังคงยืนยันกับทางครอบครัวของเด็กชายเดชาวัฒน์ยาต่อว่าจะติดตามต่อไปจนกว่าจะสามารถพาน้องกลับมาสู่ครอบครัวได้อีกครั้ง
ถ้าหากว่ามีกระบวนการติดตามหาที่รวดเร็ว แล้วก็มีทีมที่มีประสิทธิภาพ อย่างเช่นหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกที่มีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือมีนักประดาน้ำเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากว่าเป็นในในระยะเวลาแรกนะครับ อาจจะมีความหวังในการหาเบาะแสหรือหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม แต่ก็ไม่ว่าเด็กจะหายไปนานแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ยังควรจะต้องตามหาอยู่นะครับ แล้วก็แม้เวลาจะผ่านมาถึง แปด เดือนแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังคงมีความหวังอยู่นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าหากว่าเด็กประสบอุบัติเหตุจมน้ำจริงๆเนี่ยพยานหลักฐานต่างๆ ก็ยังคงอยู่ในในแม่น้ำสายนี้นะครับ
ทีมข่าวเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรบ้านโคกเจ้าของพื้นที่ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านโคกได้ให้ข้อมูลว่า หลังจากที่แม่ของน้องเจตมาแจ้งความก็มีการจัดทีมสอบสวนพร้อมให้สายตรวจคอยตามเบาะแสอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยพื้นที่บ้านโคกนั้นอยู่ใกล้กับบริเวณชายแดนประเทศลาวจึงกังวลว่าเด็กอาจตกอยู่ในอันตราย และครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของการติดตามเด็กหายที่มีการร่วมมือของหน่วยงานต่างๆมากมายที่ให้ความสำคัญกับเด็กที่หายตัวไป อาทิเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการสามกองบังคับการปราบปรามที่เคยเข้าอบรมจากหน่วยงานที่ชำนาญการในการติดตามเด็กหายอย่าง เอฟ บี ไอ และพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคลี่คลายปัญหานี้ของสังคม
ครั้งแรกมาเนี่ยเรา เราดูประเด็นอื่น หลาย ๆ ประเด็น ก็ได้ข้อสรุปว่าในเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำเนี่ย เป็น เป็น ด้วยด้วยที่เราเราเจอ รองเท้าที่แม่เด็ก แม่น้องเจดนะฮะยืนยันเนี่ย ว่า เป็นรองเท้าของน้องเจดจริง ก็ เป็นไปได้ที่สุดที่ที่จะ อุบัติเหตุทางน้ำ
รวมถึงทีมค้นหาผู้สูญหายทางน้ำ Pook สามหนึ่ง ทีมกู้ภัยพิษณุโลก ที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อติดตามหาเด็กหายในครั้งนี้ แม้จะไม่มีความคืบหน้า แต่สิ่งที่พวกเขาได้สัมผัสและเห็นได้ชัดเจน คือกำลังใจ ความหวังของครอบครัวยาต่อที่กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่หน่วยงานยังไม่ทอดทิ้งครอบครัวของพวกเขา ภารกิจติดตามคนหายยังอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านโคกต่อค่ะ ถึงแม้การค้นหาครั้งนี้ของหน่วยงานต่างๆจะจบลงแล้ว แต่ในความรักของผู้เป็นแม่นั้นยังไม่จบลง ติดตามต่อได้ในวันพรุ่งนี้ ธนิตาเทียนเงิน ไทย พี บี เอส รายงาน
คุณผู้ชมคะเรายังคงติดตามหาเบาะแสของน้องเจตเด็กชายเดชาวัฒน์ยาต่ออายุ สิบสอง ปีที่หายตัวไปจากจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่นะคะแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านช่วยกันนะคะสังเกตหาเบาะแสด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่กรณีของน้องเจตนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ที่หายตัวไปนะคะพวกเราเองคนในสังคมก็มีส่วนร่วมในการช่วยกันติดตามหาคนเหล่านี้ได้ด้วยนะคะเอาละค่ะมาช่วยเหลือกันต่อนะคะท่านผู้ชมคะก็คือกรณีของพ่อค้าแม่ขายจากจังหวัดนครนายกวันนี้นะรวมตัวกันมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนค่ะบอกว่าไปเช่าพื้นที่ในตลาดอาเซียนอินโดจีน เอ อี ซี ที่จังหวัดนครนายกโดยตอนนี้นะคะมีปัญหาว่าไม่มีลูกค้ามาตามที่ทางเจ้าของตลาดเขาโฆษณาไว้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายประการที่ไม่ได้เป็นไปตามโฆษณานะคะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายเหล่านี้จึงอยากจะขอเงินคืนนะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่ทำให้ต้องมาร้องเรียนกันในสถานีประชาชนติดตามรายงานเรื่องนี้เลยค่ะ